ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ Toonhua คอลเลกชัน Toonhua คอลเลกชัน <laughs> ช่างคิด ก็คือน้ำหอมของหนึ่งนั่นเองนะคะ มาดูว่าหนึ่งใช้น้ำหอมอะไรบ้าง ก็คือน้ำหอมทุกตัวอภินันทนาการ อภินันทนาการมาจากคุณสานะคะ เขาก็ซื้อให้ในวันพิเศษบ้าง วันไม่พิเศษบ้าง หรือวันอยากซื้อบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สาวๆหลายคนที่กำลังมองหาของขวัญให้ตัวเอง หรือว่ามองหาของขวัญให้เพื่อนให้ครอบครัว หรือว่าให้คนที่เรารักนะคะ แล้วก็สุภาพบุรุษก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะ ก็คือเหมือนเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งในการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อน้ำหอมให้คนที่เรารักนั่นเองนะคะ เรามาดูกันตัวแรกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าหนึ่งเกินไปหนึ่งก็จะยาวไปหนึ่งก็จะลืมว่าหนึ่งจะพูดอะไรบ้างนะคะ ก็คือ Gucci Bamboo นั่นเองนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เป็นขวดที่สองที่หนึ่งใช้แล้วนะคะ ขวดแรกใช้หมดไปแล้ว แล้วก็คุณสาวก็คิดว่าหนึ่งชอบ เขาก็เลยหอม อยู่ใกล้ๆแล้วหอม เขาก็เลยคิดว่าเอ่อเราชอบ เขาก็เลยซื้อขวดนี้ให้เพิ่มนะคะ ก็คือไม่ใช่เพิ่มให้ใหม่ เพราะว่าขวดนั้นหมดไปแล้ว Gucci Bamboo ตัวนี้เป็นกลิ่น Woody Floral นะคะ ก็คือเป็นกลิ่นหอมที่สะอาดนะคะ สะอาดบางเบา แล้วก็เวลาเราใช้มีความรู้สึกว่าเรามั่นใจ แต่ว่าก็แฝงไปด้วยความอ่อนโยนเนาะ ก็คือ Gucci Bamboo ตัวนี้นะคะ ใครสนใจก็ลองไปหาดูที่เคาน์เตอร์แบรนด์ได้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ก็คือเจ้า Jimmy Choo นั่นเองนะคะ กล่องเขาจะประมาณนี้นะคะหนึ่งจะบอกไว้เลยว่า Jimmy Choo หนึ่งใช้น้อยครั้งมาก ไม่ใช่หนึ่งไม่ชอบนะ แต่ว่าเดี๋ยวหนึ่งฉีด หนึ่งก็จำกลิ่นเขาไม่ค่อยได้ เวลาเราฉีดน้ำหอมอย่าถูแบบนี้นะ กูรูบอกมา <laughs> กลิ่นเขาจะเพี้ยน ก็คือว่าทำไมหนึ่งถึงไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่ากล่องเขาจะค่อนข้างบล็อก เวลาเราเปิดออกอะ เวลาเราเปิดกล่องใช่ไหม กล่องเขาจะบล็อกอะเดี๋ยวหนึ่งเปิดแท็บเล็ตแป๊บหนึ่งว่ามันเป็นกลิ่นแบบไหนนะคะ ก็คือน้ำหอม Jimmy Choo นะคะ Jimmy Choo Jimmy Choo Eau de Toilette นะคะ เป็นกลิ่นน้ำหอม Fruity Floral นะคะ ที่หนึ่งไม่ค่อยได้ใช้นับครั้งได้ เพราะว่ากล่องเขาจะค่อนข้างบล็อกหนึ่ง เวลาหนึ่งหยิบออกมา เวลาเราจะใช้ตอนเช้าน่ะ มันค่อนข้างรีบ หนึ่งก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้ แต่ถามว่าหอมไหมหอมนะคะ หอมแล้วหนึ่งก็ชอบด้วยนะคะ ก็คือมันเป็นความหอมสำหรับสาวยุคใหม่นะคะ ที่มีความลึกลับ ลึกลับซับซ้อนแข็งแกร่ง แต่ว่าก็มีเสน่ห์แล้วก็เย้ายวนใจนั่นเองนะคะ อืม ก็หอมนะ <laughs> ก็หอมก็คือน้ำหอมทุกตัวหนึ่งอะจะขาดไม่ได้เลยก็คือ Fruity Floral บ้าง Woody Floral บ้าง ก็คือเจ้าตัวนี้ Jimmy Choo นะคะ เรามาดูตัวต่อไปนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย Dolce and Gabbana นะคะ เจ้าตัวนี้หนึ่งได้มาหนึ่งคิดก่อนว่าหนึ่งได้มานานแค่ไหน หนึ่งได้มานานแล้วแหละ แล้วก็หนึ่งก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นความหอมที่แบบว่าเวลาเราฉีดเรามีความหอมที่แบบว่าสดชื่นมีชีวิตชีวา แล้วก็ เอ่อมันบางเบามันสาสามารถใช้ได้ทุกโอกาสเนาะคือเราสามารถใช้ได้ทุกโอกาสเราอยู่บ้านเราอยากหอมเราก็ใช้ได้ไม่จำเป็นว่าเราต้องออกไปข้างนอกนะเราต้องใช้เราอยู่บ้านเราก็ใช้ได้คือไม่จำเป็นต้องเอาแบบว่าหวานหอมอบอวลตลอดเวลาก็คือตัวนี้ก็คือเป็นความหอมที่แบบว่าสดชื่นมีชีวิตชีวานะคะสามารถใช้ได้ทุกโอกาสเนาะก็คือเจ้า Dolce and Gabbana Floral Drop นั่นเองนะคะเจ้าตัวนี้เนาะเรามาดูตัวต่อไปนะคะจะคือ Guerlain นะคะ Guerlain Pamperin หนึ่งตัดออกมาสั้นๆเพราะว่าถ้าพูดไปจะยาวแล้วหนึ่งจะลืม <laughs> ก็คือ Guerlain ตัวนี้หนึ่งใช้บ่อยไหมหนึ่งใช้ค่อนข้างบ่อยนะคะเพราะว่าเวลาหนึ่งตื่นมามันเป็นอะไรที่แบบว่าสัปดาห์แรกพอหลังจากที่เราหยุดแล้วเรากลับไปทำงานอะเราขี้เกียจ <laughs> เราขี้เกียจมีความรู้สึกว่าขี้เกียจตัวนี้จะสามารถขจัดความขี้เกียจเราได้ มันมีความรู้สึกว่าพอเราเราใช้แล้วมันเหมือนสายลมอ่อนๆปลุกให้เราตื่นน่ะปลุกให้เรามี energy น่ะที่เราจะไปทำงานน่ะหนึ่งก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าขวดเนี้ยถ้าหมดแล้วหนึ่งก็คงจะซื้ออีกนั่นแหละเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าพอเราพอเราใช้แล้วมันเป็นความรู้สึกว่าเราอยากไปทำงานถึงเวลาไปทำงานแล้วนะอะไรประมาณนี้เหมือนปลุกให้เราตื่นยามเช้าให้เรามีความสดชื่นสดชื่นขึ้นในบันดลอะไรประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะคะเพราะว่าเขาเป็นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งไม่แน่ใจว่าเขาเป็นน้ำหอมกลิ่นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนึกอ่านแป๊บนึง หนึ่งก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นน้ำหอมเป็นน้ำหอมกลิ่นน่าจะเป็น fruity floral fruity นะ fruity fruity floral น่าจะเป็นประมาณนั้นค่ะหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่า เอ่อมันเป็นความหอมที่แบบว่าหนึ่งชอบมากๆเป็นความหอมที่แบบเย้ายวนเหมือนสายลมอ่อนๆปลุกให้เราตื่นยามเช้าจะรีบไปทำงาน <laughs> รีบรีบ hurry up อะไรประมาณนั้นนะคะก็คือเรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวหนึ่งพูดยาวไปมันก็จะพันกันไปเรื่อยเปื่อยนะคะเรามาดูตัวไปตัวต่อไปนะคะก็คือ Giorgio Armani My Way หนึ่งจะให้ดูแสงข้างในสีน้ำเงินมันคืออะไร <laughs> ไม่อะไรหรอกก็คือเหมือนเขาจำลองมาจากเหมือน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 เอาโลกมาไว้ในนี้หนึ่งเคยไปอ่านมาเอ่อตอนที่หนึ่งตอนที่หนึ่งซื้อมานะคะว่ามันหมายถึงอะไรเนาะอย่างปีที่แล้วถ้าใครเข้ามาในช่อง YouTube ก็จะเห็น โฆษณา เจ้า My Way ตัวนี้แทบทุกวันวันละหลายรอบหลายรอบมากๆเลยนะคะก็คือมันเป็นน้ำหอมกลิ่น Floral Woody นะคะก็คือมันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่แบบว่าหอมเซ็กซี่เบาๆสะอาดคล่องแคล่วมั่นใจและละมุนนะคะใช้ได้ทุกอากาศเนาะก็คือมันเป็นความหวานที่เป็นหวานหวานแบบเซ็กซี่มันไม่ได้หวานแบบว่าหวานจ๋าหวานที่แบบว่าเราต้องเป็นสาวเรียบร้อยหรือเป็นสาวอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นหวานที่แบบว่ามั่นใจคือ พอเราใช้แล้วเหมือนเหมือนมีความรู้สึกว่าเออเราอยากออกไปข้างนอกอยากไป adventure อะไรประมาณนี้คนที่ถ่าย vlog อะนะใช้ตัวเนี้ยเหมาะมากเลยคือแบบว่าพอฉีดแล้วเออฉันอยากออกไปข้างนอกจังเลย <laughs> อะไรประมาณเนี้ยก็คือมีความรู้สึกว่า หนึ่งเหมาะเหมาะกับหลาย ๆ ตัวแต่ตัวนี้หนึ่งคิดว่าหนึ่งเหมาะกับตัวนี้มากที่สุดก็คือหวานแต่คือไม่ได้หวานมากไม่ได้หวานแบบหวานจ๋าเดี๋ยวหนึ่งเล่าให้ฟังตัวนี้อาจจะมีเวลานิดนึงก็คือตอนที่ไปเลือกซื้อตัวนี้หนึ่งไม่ได้ตั้งใจจะซื้อตัวนี้นะหนึ่งเลือกมาทุกเคาน์เตอร์แต่ว่าหนึ่งไม่ชอบจนจนคนที่เขาจะซื้อให้น่ะจนแบบว่าชอบตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ใจเย็นนะในการเลือกน้ำหอมเราจะเลือกแบบว่ารีบๆไม่ได้ แล้วหนึ่งไม่เคยใช้น้ำหอมของสิแล้วหนึ่งเห็นหนึ่งก็เลยแบบว่ายืนดูสักพักหนึ่งหนึ่งก็เลยชี้เจ้า My Way เขาก็เลยเอามาฉีดให้ดมเอามาฉีดให้พอสัมผัสแรกหนึ่งบอกว่าเอาตัวนี้เลยคุณสาเขาค่อนข้างงงเหมือนกันเพราะว่าเขาเขารู้ว่าเราไม่ชอบน้ำหอมกลิ่นที่หวานแล้วเขาสัมผัส My Way ว่ามันหวานแต่คือความรู้สึกของเราอะเราเป็นผู้หญิงเราได้กลิ่นหวานแต่มันไม่ได้หวานแบบหวานจ๋าไงมันเป็นหวานออกแนวเซ็กซี่อะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยแบบว่าเออเราอยากเป็นสาวเซ็กซี่สาวทันสมัยอยากออกไปท่องโลกกว้างอะไรประมาณนี้เราก็เลยเลือกเจ้าตัวนี้นะคะก็คือเจ้า Giorgio Armani My Way นะคะแล้วก็มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวหนึ่งดูตัวต่อไป ให้ชมนะคะหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าตัวต่อไปเป็นตัวไหนนะคะเพราะว่าหนึ่งจะเรียงไว้ค่อนข้างเยอะมากเรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าเจ้าสองตัวนี้นะคะหนึ่งเคยรีวิวไปแล้วนะคะเจ้า Miss Dior Eau de Parfum นะคะสองพันสิบสอง หวานหวานละมุนหวานละมุนละไมหวานจนเป็นรุ่นคลาสสิกนะคะหนึ่งเคยรีวิวไปแล้วแล้วก็เจ้าตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ Miss Dior Eau de Parfum นะคะสองตัวนี้หนึ่งเคยรีวิวไปแล้วนะคะตัวนี้หอมสดชื่นมากๆตัวนี้หอมหวานละมุนคลาสสิกนะคะนั่นแหละทั้งสองตัวเนาะแล้วก็มาดูตัวต่อไปเนาะมาดูตัวต่อไปว่าเป็นตัวไหนนะคะก็มาดูเจ้าตัวนี้เลย Madam Fin นะคะ Fin in Black ใครมีโอกาสได้ใช้น้ำหอมของ Madam Fin Madam Fin จะบอกว่าชอบแล้วก็ติดใจเอาจริงๆนะถ้าหนึ่งมีโอกาสกลับเมืองไทยหนึ่งก็จะซื้อกลับมาเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าหนึ่งมีความรู้สึกว่าเวลาน้ำหอมอยู่บนตัวเราอะอยู่บนตัวของทุกๆคนอะจะแตกต่างกันแต่พอมาอยู่บนตัวเราก็จะเป็นจะเป็นจะเป็นตัวเราเป็นน้ำหอมของเราไม่ใช่น้ำหอมของคนอื่นอะไรประมาณนี้ก็เลยมันเป็นกลิ่นเขาเรียกว่า Fin Fin in Black จะเป็นกลิ่นแนว Woody Spicy นะคะไม่ใช่กลิ่น floral เลยนะเพราะน้ำหอมหนึ่งแต่ละขวดมาก็จะเป็นกลิ่น floral เนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็น Woody Spicy ก็คือมีความเผ็ดร้อนซับซ่าเซ็กซี่เย้ายวนใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะเจ้าตัวนี้นะคะก็ของคุณสาก็มีขวดหนึ่งของหนึ่งก็มีขวดหนึ่งนะคะก็คือ Madam Fin in Black นั่นเองนะคะ
เรามาดู
เรามาดูตัวสุดท้ายกันนะคะก็คือ Miss Dior Rose and Rose นั่นเองนะคะก็คือเขาเรียกว่าสายหวานต้องลองนะคะเพราะว่าเหมือนยกกุหลาบมาทั้งสวนและอีกอย่างหนึ่งวัตถุดิบที่เขาใช้ผลิตเจ้าตัวนี้นะคะเขาจะผลิตแค่บางเมืองเท่านั้นนะคะเพราะว่าหรือเพาะพันธุ์ขึ้นมาโดยเฉพาะนะคะเพราะว่าอย่างผลิตภัณฑ์ ตัวนี้นะคะ ถ้าเอาวัตถุดิบเหมือนกันแต่ต่างเมืองเอามาทำกลิ่นมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เขาก็เลยเพาะพันธุ์ขึ้นมาโดยเฉพาะเขาเรียกว่ายกกุหลาบมาทั้งสวนสายหวานต้องลองนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะก็คือ Miss Dior Rose and Rose นั่นเองนะคะ ก็คือหอมหวานละมุนสดชื่น สดสดชื่น สดชื่นจากมะกรูดนะคะ คือมันไม่ได้หวานอย่างเดียวมันมีความสดชื่นด้วยนะคะ ก็คือ Miss Dior Rose and Rose นั่นเองนะคะ หนึ่งก็ไปเร็วๆเนาะ ขนาดหนึ่งไปเร็วๆหนึ่งก็คิดว่าก็คงจะยาวเหมือนกันแหละ ก็หลายๆคนก็ ลองตัดสินใจดูนะคะว่าชอบแบบไหนอะไรยังไง ถ้ามีคำถามก็เมนใต้คลิปหนึ่งได้นะคะหนึ่งอาจจะช่วยได้บ้างเล็กน้อยนะคะก็นี่แหละก็เอาความหวานมาเสิร์ฟนะคะ
มาด้วยนะคะก็
คือเป็นความหวานหวานแบบเซ็กซี่หวานแบบสดชื่นหวานแบบว่าเอ่อ spicy เย้ายวนอะไรประมาณนี้ก็มีหลายแบบนะคะ ก็ใครสนใจก็ลองไปเลือกหาตามเคาน์เตอร์แบรนด์แล้วก็สอบถามราคาแล้วก็ หาที่เหมาะกับเราได้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเสิร์ฟความหวานเท่านี้แล้วลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ